ทุกคนทราบหรือไม่คะว่าอาณาจักรล้านช้างอยู่ที่ไหน ซึ่งในอดีตนั้นนะคะ เรื่องราวของอาณาจักรล้านช้าง เคยมีประวัติศาสตร์ที่เขาปิดบังเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครบันทึกประวัติศาสตร์ไปในแง่ลบ หรือว่าไม่เป็นประโยชน์ต่ออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็จะมีโทษนั่นเองค่ะ จึงทำให้เรื่องราวประวัติศาสตร์ทางฝั่งของล้านช้างเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งเรื่องราวที่ครูอ้อนจะหยิบยกมาในวันนี้นะคะ ก็คืออ้างอิงในเรื่องของพงศาวดารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของไทยและก็ของลาวนะคะครูอ้อนจะหยิบยกขึ้นมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ว่าเรื่องราวของอาณาจักรล้านช้างจริงๆแล้วเป็นของใครอยู่ฝั่งไหนกันแน่นะคะ และก็เริ่มต้นมาแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบในคลิปนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ ก่อนจะมาฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งทุกคนทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าณปัจจุบันอาณาจักรล้านช้างเนี่ยอยู่ในแถบของประเทศลาวนั่นเองค่ะ ซึ่งอดีตนั้นนะคะเขาจะใช้แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นเขตแดนในการแบ่งเขตค่ะ ซึ่งฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเนี่ยจะเป็นของลาวนะคะ และก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นของไทย ซึ่งก็อยู่ในส่วนของภาคอีสานของไทยนั่นเองค่ะ เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยค่ะ อาณาจักรล้านช้างนะคะ ถือว่าเป็นอาณาจักรที่มีความยิ่งใหญ่อาณาจักรหนึ่งในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งตามพงศาวดารลาวนะคะ ได้กล่าวว่าอาณาจักรล้านช้างเนี่ยเริ่มก่อตั้งขึ้นในสมัยขุนลอค่ะ โดยพระองค์นะคะได้เข้ายึดครองเมืองชวา หรือเราเรียกว่าเป็นหลวงพระบางในปัจจุบันค่ะ จากขุนกันราง และได้ตั้งเมืองชวาเป็นเมืองหลวงของล้านช้างในปีพ.ศ. 1300 ค่ะ แล้วเปลี่ยนชื่อจากเมืองชวานะคะเป็นเมืองเชียงทอง หลังจากสิ้นรัชกาลขุนลอนะคะ อาณาจักรล้านช้างเนี่ยก็ได้มีกษัตริย์ปกครองต่อมาอีกหลายพระองค์ค่ะ จนกระทั่งมาถึงสมัยเจ้าฟ้างุ่ม ซึ่งเป็นระยะที่อาณาจักรล้านช้างได้ขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในปีพ.ศ. 1904 อาณาจักรล้านช้างได้ขยายดินแดนไปจนถึงภาคอีสานของไทยค่ะ ในสมัยพระเจ้าสุริยะวงศาธรรมิกราชนะคะ อาณาจักรล้านช้างเนี่ยได้เจริญสูงสุดค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นยุคทองของอาณาจักรล้านช้าง พระองค์เนี่ยทรงสร้างความเข้มแข็งทางด้านการเมืองการปกครองนะคะ มีการสร้างบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นค่ะ ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีนะคะ มีความสงบสุขนะคะ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมด้วยค่ะ พระองค์เป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมนะคะ และเป็นที่เคารพนับถือของปวงชน หลังสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวงศาธรรมิกราชนะคะ อาณาจักรล้านช้างเนี่ยก็เกิดความระส่ำระสายอย่างหนักค่ะ จากการแข่งแย่งอำนาจของบรรดาเชื้อพระวงศ์และก็ขุนนางต่างๆ จนทำให้อาณาจักรล้านช้างเนี่ยแตกออกเป็น 3 อาณาจักรค่ะ ก็คืออาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ อาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง และก็อาณาจักรล้านช้างจำปาสักนั่นเอง สำหรับอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ค่ะ คืออาณาจักรที่สืบทอดมาจากอาณาจักรล้านช้างศรีสัตนาคณหุตเดิมค่ะ มีอาณาเขตเนี่ยปกครองดินแดนลาวภาคกลางในปัจจุบัน มีพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่2นะคะ เป็นปฐมกษัตริย์ค่ะ พระชัยเชษฐาองค์นี้นะคะ ทรงเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ลี้ภัยการเมืองไปอยู่ที่จักรวรรดิเวียดนามค่ะ ซึ่งมีราชธานีในขณะนั้นอยู่ที่เมืองเว คนทั้งหลายนะคะ จึงขนานพระนามอีกอย่างว่า พระชัยองค์เว หรือพระชัยองค์เวียดค่ะ ซึ่งพระองค์นะคะได้นำกำลังจากเวียดนามเข้ายึดกรุงเวียงจันทน์จับเจ้านันทราชนะคะสำเร็จโทษค่ะ แล้วราชาภิเษกพระองค์เองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ค่ะ จากนั้นนะคะก็ทรงตั้งท้าวลองนะคะเป็นเจ้าอุปราชของเมืองหลวงพระบางค่ะ แต่ไม่ได้รับการยอมรับจากชาวลาวทั้งมวล เพราะพระองค์เนี่ยมีความใกล้ชิดกับจักรวรรดิเวียดนามนั่นเอง อาณาจักรล้านช้างหลวงพระบางนะคะ ก่อตั้งขึ้นจากความแตกแยกระหว่างเวียงจันทน์กับหลวงพระบางนะคะ ในปีคศ 1707 ได้รับการช่วยเหลือจากสมเด็จพระเพทราชา กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งท่านนะคะได้ทรงช่วยเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยุติการสู้รบและก็ปักปันเขตแดนระหว่างหลวงพระบางกับเวียงจันทน์ด้วยค่ะ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ หลวงพระบางจึงเป็นอิสรภาพ และเป็นจุดเริ่มต้นยุคล้านช้างของสองอาณาจักร นั่นก็คืออาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมดินแดนลาวภาคเหนือของลาวในปัจจุบันค่ะ และอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์นะคะ ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมดินแดนลาวภาคใต้ รวมถึงจำปาสักในปัจจุบันด้วยค่ะ และอาณาจักรล้านช้างจำปาสักค่ะ ก่อตั้งขึ้นจากการแข็งข้อตั้งตนเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงต่อเวียงจันทน์ค่ะ ต่อมานะคะได้เชิญเจ้าหนอกษัตริย์นะคะ มาเป็นกษัตริย์ปกครองนครจำปาสักในปีคศ 1714 ค่ะ อาณาจักรล้านช้างจำปาสักจึงเกิดขึ้นในสมัยของพระองค์ ซึ่งมีอาณาเขตตั้งแต่เมืองนครพนม เมืองคำม่วนลงไปจนถึงเมืองเชียงแตง เมืองมโนไพร และก็ต่อแดนเขมรด้วยค่ะ ส่วนทางด้านตะวันตกนะคะ แผ่อำนาจปกครองไปจนถึงเมืองทงนะคะ หรือว่าเมืองสุวรรณภูมินั่นเอง สำหรับอาณาจักรล้านช้างนะคะ ภายใต้การปกครองของสยาม เกิดขึ้นในปีคศ 1778 ค่ะ สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ พระองค์เนี่ยทรงส่งกองทัพสยามนะคะเข้ายึดครองแผ่นดินล้านช้าง ที่แตกแยกออกเป็น 3 อาณาจักรค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะถือว่ายึดครองอาณาจักรของล้านช้างเนี่ยได้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ก็ยังคงให้อำนาจกษัตริย์แต่ละอาณาจักรในการปกครองตนเองค่ะ ในฐานะหัวเมืองประเทศราชที่ต้องส่งสวยให้แก่อาณาจักรสยาม เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นะคะ ในปีคศ 1822 เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์นะคะ ทรงวางแผนกอบกู้เอกราชแต่ไม่สำเร็จค่ะ จึงถูกตัดสินโทษประหารชีวิต กองทัพสยามในรัชกาลที่ 3 ก็ยกทัพไปปราบปรามนะคะ อาณาจักรเวียงจันทน์ได้หมดสิ้นเลยค่ะ และอาณาจักรสยามก็ปกครองอาณาจักรล้านช้างยาวนานมาจนถึง 114 ปีค่ะ ก่อนที่จะเสียดินแดนแถบฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศสนะคะ ในปีคศ 1893 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการสิ้นสุดหรือการล่มสลายของอาณาจักรล้านช้างตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โดยเอาแม่น้ำโขงนะคะเป็นที่กั้นแดนก็คือแผ่นดินฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเนี่ยกลายเป็นของประเทศลาว ซึ่งปกครองโดยฝรั่งเศสค่ะ ส่วนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงก็กลายเป็นแผ่นดินสยามที่เรียกว่าอีสานของไทยในปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันนะคะอาณาจักรล้านช้างก็ไม่มีอยู่ในแผนที่โลกนะคะ เพราะว่าอาณาจักรล้านช้างเนี่ยได้ล่มสลายไปในปีคศ 2436 ค่ะ ซึ่งการล่มสลายของอาณาจักรล้านช้างทำให้แผ่นดินถูกแยกออกเป็น2ประเทศ นั่นก็คือประเทศลาวและก็ประเทศไทยนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะทั้งสองประเทศเนี่ยก็ได้มีการเขียนประวัติศาสตร์ตนเองขึ้นค่ะ ในการเขียนประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศจะอ้างอิงการเมืองการปกครองของตนเองทำให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์บางอย่างไม่ตรงกันค่ะ เพราะเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะคะไม่สามารถที่จะเขียนเป็นข้อเท็จจริงนะคะทางประวัติศาสตร์ได้ เนื่องมาจากข้อห้ามทางการปกครองแต่ละยุคค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็คือความกลัวเกี่ยวกับสิ่งลึกลับนั่นเอง จึงไม่กล้าที่จะเขียนข้อเท็จจริงในเรื่องนั้นได้นะคะ จึงทำให้ความจริงทางประวัติศาสตร์เนี่ยถูกบิดเบือนข้อเท็จจริงไปค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของอาณาจักรล้านช้างนะคะ ทุกคนก็คงพอจะเข้าใจนะคะว่าอาณาจักรล้านช้างเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ซึ่งถือว่ามีการแบ่งเขตโดยถือเอาแม่น้ำโขงเป็นที่กั้นนะคะ ก็คือใช้ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นของประเทศลาว และก็ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงเนี่ยถือว่าเป็นอาณาจักรของประเทศไทยนะคะ ซึ่งถือว่าอาณาจักรล้านช้างเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ใหญ่โตก่อนที่จะมีการ รบราฆ่าฟันแล้วก็มีการแบ่งแยกกันนะคะ โดยแบ่งเป็นอาณาจักรล้านช้างทางหลวงพระบางนะคะ ก็คือทางเหนือของลาวในปัจจุบัน และก็ทางภาคกลางก็คือทางเวียงจันทน์นะคะ และก็ทางฝั่งใต้ของลาวก็คืออาณาจักรจำปานั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะทำให้ทุกคนเนี่ยพอเข้าใจเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาณาจักรล้านช้างนะคะ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะอาจจะเป็นหลักฐานที่ไม่ได้เด่นชัดมากมายนะคะ ประเทศไหนที่เขียนขึ้นก็จะอ้างอิงของประเทศนั้นๆนะคะครูอ้อนก็ยกตัวอย่างจากพงศาวดารของไทยและก็ของฝั่งลาวมาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูอ้อนเอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ